สวัสดีค่ะแม่ค่ำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่ค่ำค่ะในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568นี่ค่ะ
ค่ะ
คลิปนี้ที่มาตามคุณแม่เป็นคลิปที่3เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ คุณแม่ว่าฝันแล้วว่าสั่นฝันได้จักมือคุณแม่
ฝันมือขึ้นวันพระนี่
โอ้ฝันแนวใดเนาะ
ฝันว่าได้เลาะไปมีแต่คนเห็นแต่คนเสียชีวิต
โอ
หมอห้นึ่งยั่งอยู่ผู้เดียว หมอว่า อันเจ้าบ่ซื้อค่ำเออแม่นี่ลาซื้อค่ำก็เลยว่านะเพิ่นก็เลยว่าคอยใช้เงินเจ้า150เจ้าไปซอยงานในเด้อเพิ่นว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่คอยกะสิ
ค่ะ อืม
บ่อันนี้ดอกเพิ่นว่าคอยกะสิไปเลยคือกันกับหมู่เขานี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นกะสิไปน้ำเขา
โอ้
เพิ่นกะสิเสียชีวิตตัวเพิ่นว่าจังซั่นเพิ่นก็เลยให้150ไปซอยงานให้แน่โตสิบ่กลับมาเอาแนวกินบ่บ้านนี้เมืองนี้เพิ่นซอยงานเพิ่นก็ได้แนวกินได้ก็เลยว่านะ
ค่ะ
บ่เอาดอกเพิ่นว่าก็อันนี้ก็ให้แม่กินซาเพิ่นว่าแม่กินซะเด้อเพิ่นว่าได้มากก็กินซะเด้อเพิ่นว่าเขาก็ไปซอยงานให้เขาอย่างดีเขาก็ให้แนวกินเต็มถุงเต็มหยังมา
อืม โอ
หมอ้นั่นก็เลยบ่กลับมาเอาก็เลย กำลังว่าสิกิน เลยหูเมื่อครูบาเพิ่นตีกองเดึก
โอ้
ว่าแต่หมอสิกลับมาเอาหมอก็ว่าหมอตะกะบอกอยู่ว่าหมอสิบ่กลับมาเอามันว่า
ค่ะ
สิไปเลยคือเขานั่นละเพิ่นว่าสิไปน้ำเขา
สิให้คุณแม่เลยกับข้าวกับน้ำเงินคือกัน
ให้เลย เงินคือกันนะเพิ่นว่าให้ซอยงานเพราะว่าเพิ่นว่าแม่นี่บ่มีเงินซอยงานเพิ่นก็สิให้ซอยงานให้เพิ่นเพิ่นว่าเขา
อืม
อันมีซองไปหาเพิ่นเพิ่นก็เลยเอาเงินให้นะ
150 บาท
150 บาทก็เลยตี
คุณแม่เห็นจำนวนเงินเลยบ่หรือจั่งใด
เห็นจำนวนเงินเลยที่150 ใบแดงใบหนึ่ง
ใบร้อย
กับใบ 50ใบหนึ่งนี่ล่ะไปซอยงานให้แน่เด้อแม่เด้อเพิ่นว่า
อ๋อ อืม ค่ะ
ก็เลยว่าเออสิไปซอยให้ดอกโตบ่กลับมาเอาเงินเอาแนวกินบ่ แนวกินกับเพิ่นสิจัดให้อยู่บ่เพิ่นว่าเพิ่นจัดให้ได้ก็เลยว่าน่ะบ้านนี้เมืองนี้เพิ่นจัดให้บ่ให้แม่กินสาเพิ่นว่า
โอ้ให้แม่กินสา
ยังหน่อยเนี่ยประมาณกะคนวัยกลางคนประมาณ40-50นี่แหละ
แต่ว่าเป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
ที่แรกนี่คุณแม่ขออนุญาตถามเนาะ ที่แรกนี่คุณแม่นี่เขาไปนี่มันเป็นหมู่บ้านบ่หรือเป็นจั่งใด
เป็นหมู่บ้านเขาเจ้านั่นล่ะหมู่บ้านพวกเสียชีวิตนี่แหละ
หมู่บ้านผีบอกง่ายๆซะ
แม่น
ก็คือมีแต่คนเสียชีวิตไปเบิดแล้ว
แม่นยังหมอเดียวนี่หมอนี่ล่ะหมอว่านี่เจ้านี่บ่ซื้อค่ำก็นำหาอยู่เพิ่นว่า
โอ้
ไปซอยงานให้ข่อยนี่เด้อว่าซั่นไปซอยงานให้แน่ข่อยว่าเจ้าบ่มีเงินไปซอยงานแน่เพิ่นว่านี่เงิน150เพิ่นว่า ก็เอาใบร้อยก็ใบ50ให้ก็จนว่าได้หับ้เอาจนว่าไปซอยงานจนลบมาในฝันนั่นผู้บ้ากะตีกองเด้อคันสั่นกะสิได้กินเนื้ออยู่บ่จักได้กินตัว
โอ อืม ค่ะ
เขาเอาใส่ถุงให้
แต่ว่าจั่งใดก็ได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
จั่งใดก็ได้แล้วเพราะว่าเขาให้มาแล้วเนาะ
ให้แล้ว
ถึงสิรู้เมื่อก่อนบ่ทันกินก็เจ้าของได้หิ้วเอาแล้ว
หิวแล้วเอามาแล้วแต่ว่าอันก็แน่มาแนมหาหมอนั่นก็บ่เห็นแล้วมันว่ามันสิบ่กลับมาอยู่แล้วมันก็บอกอยู่ว่าแล้วมันบ่กลับมา
อืม เขาบอกอยู่ว่าเขาสิบ่กลับมา
บ่
โอ้เขาบอกว่าเขานี่สิไปนำหมู่
ไปน้ำหมู่สิไปน้ำหมู่ไปน้ำหมู่เพิ่นนี่ล่ะแม่กินซะ
โอ้ขนลุกค่ะท่านผู้ชมค่ะ
บางทีล่ะ
อืม
บ่เคยเป็นจังซี่จักเทื่อ
คุณแม่เข้าไปในฝันนี่คุณแม่เห็นเป็นบ้านเลยแม่นบ่เป็นหมู่บ้าน
เห็นเป็นหมู่บ้านเฮือนน้อยๆตะกอบแต่แคบ
แต่ว่าหันบ่มีคนจักคนแต่ว่ามีแต่ผู้ชายผู้นั้นผู้เดียว
บ่มีคน ผู้ชายผู้นั้นผู้เดียว
เพิ่นมาจั่งใดเพิ่นโผล่มาจั่งใดในความฝัน
เพิ่นก็ นั่งอยู่เฮือนเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็เลยว่าหมู่เขาเจ้าก็อยู่แต่เขานั่นล่ะเป็น แบบว่าหมู่ๆใหม่ๆน่ะนะแบบว่าเป็น
อืม เห็นบ่ชัดเจน
ดำๆแม่น
อืม
ก็คือเพราะว่าบ่แม่นคนน่ะนะคือบ่แม่นบ้านคนหมอนั่นเพิ่นยังอยู่
อืม
เพิ่นว่าเจ้านี่บ่ซื้อคำเออก็แม่นี่ล่ะซื้อคำก็เลยว่าหวัดดีเพิ่นว่าก็เลยว่าอันโอ้ย
อืม
มาถามหาเฮาอีหยังก็เลยว่า โอ้ย ให้จากให้เจ้าไปซอยงานให้เจ้าว่าเจ้าสิไปซอยงานจะไปซอยงานข่อยนั่นนำเด้อเพิ่นว่า
โอ้ อืม ฝากไปอืม
ฝากแน่เพิ่นว่า ฝากแน่ก็ฝาก150
อืม
เพิ่นว่าบ่ซอยเพราะ200ได้ซอย150เขาก็ซอยเพิ่น150คือกันเพิ่นว่างานนั่น
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาเคยซอยเพิ่นคือกันเพิ่นว่า
อืม แสดงว่าคุณแม่ในคลิปนี้คลิปที่3เนาะ
ค่ะ
คุณแม่ให้ 150ไปตัดกับหมุนเอา
ค่ะ ค่ะ
สำคัญก็คือต้องตัดกับหมุนเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
อย่าลืมเป็นเด็ดขาดค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแอดนี่สิบ่ได้ตัดให้เนาะค่ะ
ค่ะตัดเอาเอง
สิให้ตรงๆไปเลยก็คือ150แต่ว่าท่านผู้ชมทางบ้านถ้าได้รับชมรับฟังก็คือต้องไปตัดเอาเนาะ
ค่ะ
ซื้อเลขนี่ อย่าเอาแต่3โตเนาะค่ะเพราะว่าถ้าเอา3โตปุ๊บนี่
ค่ะ
บางเทื่อ อาจสิพลาดก็ได้เนาะค่ะ
เจ้าของก็เจ้าของเคยฝันกับเจ้าของก็ยังพลาดบางครั้งก็พลาด
ค่ะ เพราะว่าบ่ได้ตัดแม่นบ่คะ
บ่ได้ตัด <laughs> ซื้อบ่ตัด
ค่ะ สำคัญคือต้องตัดกับหมุนเนาะค่ะ
โอ้ยคนจริงลูกเลย
คุณแม่ก็ให้แนวทางมากค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าฝันบ่ยาวเนาะในคลิปนี้เนาะ
ค่ะ
ฝันสั้นๆค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแม่เพิ่นฝันอีก แอดก็สิมาตามให้อีกเนาะโค้งสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณแม่นี่เพิ่นบ่ฝันแล้ว
ค่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเนาะคุณแม่เนาะ เพราะว่าใกล้เลขออกแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีหยังแล้วขอให้ KFC ผู้เพิ่นโอนเงินให้กินขนมนมเนยนั่นให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานลำลำรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
วันที่1กุมภา
กุมภาค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภเนาะคุณแม่เนาะค่ะ
ค่ะ
FC เพิ่น มีสินน้ำใจเนาะค่ะ
ใจบุญ คนใจบุญ
มีสินน้ำใจค่ะ
ใจบุญสงสารคนจิแก่นะ
ค่ะ เพิ่นมีน้ำใจมอบค่าหมากค่าผู้เล็กน้อยเนาะค่ะ ให้กับคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่น ดวงอาจจะสมพงษ์กันเนาะคุณแม่เนาะอาจจะมีโชคมีลาภนำกัน
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆเพิ่นก็มีน้ำใจให้ก็ขอขอบคุณ FC เนาะค่ะ
ค่ะ
แทนแม่คำนำเนาะค่ะ ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภกับช่องสาวหนิงพารวยตลอดไปเนาะคุณแม่เนาะค่ะ คุณแม่ คลิปนี้ขอให้หมานขอให้ปังเนาะค่ะ
หมาน
ขอบคุณแม่ค่ำหลายๆค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่ค่ำค่ะ ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568 นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่3ของคุณแม่เนาะค่ะ เพิ่นว่า เพิ่นฝันคืนวันพระเลยเพิ่นว่าค่ะ คุณแม่นี่เพิ่นฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปในหมู่บ้านผีเพิ่นว่าค่ะพอเข้าไปแล้วบ่มีไผเพิ่นว่าเห็นพ่อมุมๆใหม่ๆนี่เพิ่นว่าแต่ที่สำคัญคือเห็นผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นว่านั่งอยู่เฮือนเขาเจ้าเพิ่นว่า แล้วก็ถามคุณแม่ว่านี่บ่แม่ค่ำว่าซั่น ข่อยนำหาเจ้ามาโดนแล้วว่าซั่น แล้วก็บอกแม่ค่ำว่าให้ข่อยฝากเงินแน่ว่าซั่น150 บาท ฝากไปซอยงานเข้าเจ้าว่าซั่นข่อยบ่ได้ไปนำดอกเด้อเพิ่นว่าค่ะ ข่อยสิไปนำเข้าเจ้าเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะว่า ผู้ชายผู้นั้นสิไปนำเข้าเจ้าก็คือไปนำผีค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ยื่นเงินให้แม่ค่ำนี่150 บาทเนาะค่ะให้แม่ค่ำนี่ไปซอยงาน แล้วก็บอกแม่ค่ำพร้อมว่า ซอยงานมาแล้วแนวกินแนวอยากนี่ให้แม่ค่ำเอาไปกินเลยเพิ่นว่าค่ะบ่ต้องเอามาให้ข่อยเพิ่นว่าค่ะในความฝันแม่ค่ำนี่ก็ได้ไปซอยงานเพิ่นเนาะค่ะ เขาเจ้าก็เอาแนวกินใส่มือให้กำลังหิวมาเพิ่นว่าเตรียมถ้วยเตรียมบวงบ่ทันกินซ้ำ หูเมื่อก่อนว่าซั่นแม่ค่ำให้แนวทางมากก็คือ150เนาะค่ะเป็นเลข ในฝันเนาะค่ะซ้ำว่าเลขผีบอกซะเลขผีบอกเลขผีเอาเงินให้เนาะค่ะ150 บาทเห็นชัดเจนเพิ่นว่าใบร้อยใบหนึ่งแล้วก็ใบ50ใบหนึ่งเพิ่นว่าคุณแม่เพิ่นก็เลยให้เป็น150เนาะค่ะเป็นแนวทางของแม่ค่ำค่ะในคลิปที่3นี่เนาะค่ะในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะแต่สิ่งสำคัญเนาะค่ะเลข3ตัวก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ